สวัสดีครับ ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Windows Book Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่นเกม Natural Disaster Survival กันนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะ นะแบบนี้เนี่ยเป็นแบบเอาชีวิตรอดนะใน Roblox นะ ผมย่อแค่นี้นะ เพิ่งเปิดคลิปก็ Sandstorm เลยนะครับ เป็น ทรายนะพายุทรายพายุทรายผมเรียกนี้นะ โอ้ แม่ โอ้ยเพื่อน ผมต้องชนะสักประมาณ10รอบนะครับ10รอบก็คือก็คลิปก็จะจบนะครับโอเค มาดูกันว่าผมชนะกี่รอบนะผมจะนับ ข้างบนโอ้ยเดี๋ยวหล่นตรงนี้โอ้เดี๋ยวหล่น นะเดี๋ยวหล่น โอ้แม่ ดูตรงนี้ก็จะมีพายุทรายนะทรายเป็น โอ้แมนโอ้แมนโอ้แมน โอ้แมนโอ้รอดนะครับคุณผู้ชมนะ ผมรอดนะครับ โอเค ไปมาดูแบบต่อไปกันเลย ดูแมนชั่นดิ อย่างเละอะนะ แบบนี้เป็นแบบต่อไปก็คือแบบ แบบสร้างนะครับ ดูข้างบนดีกว่าข้างบนนะข้างบนลงไป อ่ะ ไปกัน เรามาตรงนี้ดีกว่าตรงนี้เป็นกระจกอ่ะโอ้โห เพื่อนไปเข้านี้ดีกว่าเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อน ไปเร็ว นี่คือเฮ้ยเพื่อนนิวบี้ นี่จะทำอะไรอ่ะ ไปดีกว่า ไม่อยู่ดีกว่าเพื่อนเพื่อนขับไปเลยนะ ทำเองนะ ขี้เกียจ <sighs> นะ โอ้ยน้ำท่วมน้ำผู้ชมนะครับท่านผู้ชม น้ำท่วมโอ้ เพื่อน เพื่อนเอาอีกแล้วมาจะดันผมตลอดเวลาเลยอะ ไม่รู้เป็นไรเฮ้ยรถคว่ำรถคว่ำ โอเคมาดู เฮ้ยน้ำท่วมแล้ว ไม่นะ ไม่นะเอาประมาณนี้ก็พอละมั้ง ตรงนี้ท่วมแล้วเพื่อนตรงนี้ท่วมแล้วเพื่อน ถ้าไม่พอก็ขึ้นข้างบนเลย เฮ้ยตรงนี้ไม่พอตรงนี้ไม่พอ ตรงนี้สิ่งก่อสร้างไม่พออ่ะ เอ๊ะหรือพอไม่รู้ ไปกันดีกว่านะครับผู้ชม อันนี้คือจุดสูงสุดแล้ว รู้สึกว่า ตรงเนี้ยมันยังรอดอยู่นะ ว่าแล้วว่าไม่รอดเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ รอดเฉยเลยนะครับ เมื่อกี้นี่แบบ โอ้ ดูตรงพื้นนะครับ หล่นไปเลยนะเพราะหล่นไปเลยนี่แบบวับเลยนะ ดีที่ผมกะจังหวะแล้วก็ ก็จบไปดีนะ โอเค Rection Refini แต่ผมจะเอ้ยมันนี่แบบโถคอยนะ โอ้โหแบบนี้น่าจะเป็นแบบ เก็บน้ำมันนะ เป็นโรงงานมานี้นะไม่รู้อะโรงงานเปล่า นะ น่าจะโรงงานนะไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ใครรู้ก็คอมเมนต์นะครับไอเนี่ยโรงงานเนี่ย ใครรู้คอมเมนต์นะ คือแมปอะไร ห้องนี้นี่อย่างโล่งเลยตรงเนี้ยโล่งแหละไม่มีอะไรเลยอะ ตรงนี้จะเป็นถังน้ำมัน นะ มี4ถังเพื่อนขึ้นมาได้ไงทำไมผมขึ้นไม่ได้ เพื่อนน่าจะใช้ยุคโป่งละมั้ง โอ้ยไวรัส เพื่อนไวรัส โอ้เพื่อน มีคนไอมีคนไอมีคนไอ ว้าวเดตลี่ไวรัส มีคนตายมีคนตาย อ๋อไวรัส มีคน มีใครไอโอ้โห ใครไอนะครับผู้ชม อุ้ยเสียงอะไรเนี่ย มีคนตาย ว้าย มีคนตาย เยี่ยมนะครับอยู่ในบ้านดีกว่านะครับอย่าออกไปไหนนะเตือนแล้วนะครับ เพื่อนเอาเพื่อนตายอ่ะ น้องสารอ่ะน้องสารเพื่อน เพื่อน เป็นไวรัสมาจากท้องฟ้าเหรอหรือว่าอะไร เพื่อนนี่ตายเลยอะอยู่ในบ้านดีกว่าปลอดภัยนะครับ โอ้โหโรงงานร้างน่าจะแบบ ปล่อยเชื้อโรคออกมานะครับน่าจะใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนหนึ่งเลือดแทบล้นเลยอ่ะเห็นอยู่อ่ะ โอเค อันนี้ไม่ค่อยเป็นไรนะครับ โอเคมาดู ผมชนะกี่แมปนะครับน่าจะแค่สักประมาณ10 แมปนะ ชนะไปแล้วประมาณ2 แมป3 แมปประมาณเนี้ย3 แมปนะครับ เดานะครับเดาผมเป็นคนเดา3 แมปประมาณนี้นะครับ แมปรถอีกแล้วไม่ชอบอ่ะไม่ชอบอ่ะไม่ชอบแมปรถอ่ะ ไม่ชอบแมปรถอ่ะ คือ มันเป็นยังไงบ้างคือมันเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้นะครับ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับก็รู้สึกว่า เป็นแบบเกมที่แบบน่าเล่นมากเลยนะครับรู้สึก คือก็มีแบบกระจกด้วยนะครับแบบกระจกแบบเท่ๆเลยนะครับเหมือนแบบ ลอยฟ้าเลยอ่ะ คุณผู้ชมแต่จริงๆมันเป็นแค่กระจกนะครับ ไม่ใช่นะครับ ไฟ อู้ยนี่ง่ายนะครับแต่ไม่รู้ง่ายเปล่านะครับรู้สึกว่าไฟนะครับ มันมีอยู่ไม่นะเพื่อน เราออกจากที่นี่กันเถอะเพื่อนที่นี่อันตราย โอ้ตรงนี้เกิดไฟไหม้เหมือนรถชนเลยนะครับ เหมือนดูเหมือนว่ารถคันนี้เหมือนรถจะโดนรถชนนะน้ำมันระเบิดนะ เพื่อนขอไปด้วยโอ้แมนโอ้แมนโอ้แมน เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับอู้ มันเสียวมากเลยนะครับ <laughs> ไปดีกว่าเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวตรงนี้มันโดนแล้วนะเพื่อนรีบไปดีกว่า เพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวไปแล้วอู้ ว้าวในตรงนี้เนี่ยก็จะแบบเป็น เพื่อนจะอยู่ข้างบนทำไมเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนจะตายหรอกโอ้ my god ลาก่อนนะเพื่อน เพื่อนลาก่อนนะ ลาก่อน ลาก่อน ลาก่อนนะครับเพื่อนเพื่อน <laughs> ลาก่อนนะครับ ลาก่อนนะครับ ลาก่อนนะครับเพื่อนเพื่อนลาก่อน <laughs> เหลือแค่นี่แบบเหลือแค่ <laughs> ดีนะครับนี่ก็คือแมปแบบที่โดนเผาไปแล้วนะครับนั่งคือแบบ เสียดายอ่ะถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่คือเสียดายไปตั้งนานแล้วนะครับคือเสียดายมากอ่ะถ้าไม่ขนาดนี้นี่ พี่จะทำยังไงนะครับ นะ โอเค มาดูกันต่อไป Costal Quick Stop โอ้โห แมปหอคอยนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะมา สำรวจ ไม่เอาหอคอยดีกว่า หอคอยน่าจะไม่ค่อยปลอดภัย นะ ตรงนี้เนี่ย น่าจะเป็น โอ่งปากโอ่งนะครับ โอ่งปากโอ่ง โอ่งปากโอ่ง <laughs> โอ่งปากโอ่งนะ มันก็คือโอ่งนี่แหละ ไปเหมือนข้างนอกไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะ นะ ข้างนอกไม่ค่อยปลอดภัย ข้างนอกไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ อุ้ย ฟ้าผ่า มุกเดิมอีกแล้ว มุกเดิม เฮ้ย นี่มันแซนนี่หว่าเพื่อนรู้สึกกดตัวเพื่อนทำไมเนี่ย เฮ้ยแซนเพื่อน แซน ดูดิ แซนใส่เสื้อน่าจะเป็นเสื้อแซนนะครับ เกิร์ล <laughs> น่าจะเป็นเสื้อแซนนะคะ อุ้ย มุกเดิมนะคะเพื่อน ตรงเนี้ยโดนฟ้าผ่า อู้แม่เพื่อน ตรงนี้ไม่รู้จะรอดเปล่านะครับ แต่ว่าตรงนี้ระเบิดไปแล้ว โอ้ ตรงนี้ระเบิดได้อุ้ยเพื่อนตายแน่นอน โอ้ กระเด็นนะครับ โอ้แมน โอ้แมน โอ้ แมน โอ้ โอ้ยเพื่อนตายเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยตกใจหมด ตรงนี้คือลงไปในน้ำนะ อุ้ยเพื่อน ต้นไม้ระเบิดอะ <laughs> บล็อกนี่หายเลยอะ ดูดิ โอ้แม่ แม่ ตรงนี้โดนไหมก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้ไม่รู้จะโดนเปล่านะครับ แต่ก็เห็นเพื่อนยืนบนต้นไม้อยู่นะครับ โอ้นะ ผมรอด เฮ้ยผมได้ตราด้วยนะครับ High สบาย ไอนะ อ่านได้ใช่นะ High สบายไฟนะครับ ผมได้ตามาด้วยนะครับ เดี๋ยวขอดู leaderboard ก่อนนะ leaderboard ของผม นี่ ชื่อผม 62 โอ้โห Rainbow Ride แต่ผมไม่อยากขี่เนี่ยนะผมเคยเล่นนะ ผมเคยนั่งนะ คือไม่รอดอ่ะ คิดเอา ไม่ไปดีกว่า อันตรายอันตรายนะครับผู้ชม ตรงนี้ก็แบบเพื่อนกระโดดเลย โทษที <laughs> แม่ โอ้แม่ แม่นอันนี้คือผมไม่อยากไปเลยนะเพื่อน อันตรายเกินเพื่อน เพื่อนไหนคือที่หลบอ่ะ เพื่อนมาแล้ว ทัน sandstorm นะ ไม่รู้ชิงช้าสวรรค์จะล้มเปล่านะครับว่าแล้วไงว่าแล้วจะล้ม ดูชิงช้าสวรรค์นะครับผู้ชมดูดิ เหมือนจะเอ็นโยกโยกนะครับตรงนี้แตกแล้วอู้ ใส่สิ่งของลงมาเพียบเลย แต่เราไม่ไปดีกว่าเราแบบไปแค่แบบที่แบบแถวนี้ดีกว่า โอ้เหมือนจะโดนพัดแล้วนะครับผู้ชมเหมือนเละไปหมดเลยดูดิ ไม่นะเพื่อน โอ้แมปเริ่มหายหมดแล้ว แมปเริ่มหายหมดแล้ว โอ้ชิงช้าสวรรค์ไม่อุ้ย เพื่อนจะรอดไหมก็ไม่รู้เห็นตายอยู่แล้ว โอ้โหชิงช้าสวรรค์ไปแล้วนะครับ เหลือแค่หลังคานะ ตรงนี้นี่แบบ หายหมดเลยอ่ะ โอ้ว่าแล้วไงว่ามันต้องมาแน่นอนอ่ะ โอ้มันปลิวไปหมดแล้วเพื่อน มันไม่เหลืออะไรแล้วเพื่อนตีลังกาตายเหรอ เพื่อนนี่เลือดลดเหลือน้อยมากเลยดิ เฮ้ยแมปมันหายหมดแล้วเนี่ยโอ้ ท่านผู้ชมแมปหายไปหมดเลยนะ แมปหายไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชม โหพอดูข้างบนนี่แบบมองไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> รอดแค่5 คน คนอื่นนี่แบบไม่รอดนะครับตอนนี้ผมรอดไปแล้วกี่ครั้ง6 ครั้ง ประมาณนี้6 6 6 6โอเค มา6 ครั้ง แบบนี้ผมไม่อยากไปจรวดนะพอไปจรวดทีใดนี่ตายตลอดอ่ะ คิดเอา คือมันต้องกดปุ่มใช่ปะเห็นคนอื่นเขาพูดว่าให้กดปุ่มอ่ะมันจะได้เป็นการแกล้งโทรเพื่อนอ่ะ อย่าไปจรวดนะครับอย่าเข้านะครับขอขึ้นไปนะครับ แล้ว กดปุ่ม <laughs> IP เฮ้ยเราจะปล่อยจรวดเนี่ยกดปล่อยจรวดสิ รู้สึกแบบเหมือนแบบมันหนาวหนาวอ่ะ ว่าแล้วไง <laughs> จรวดไปแล้ว ไม่รู้จะรอดเปล่านะครับ ลาก่อนอุ้ยหนาวหนาวหนาว ซ่อนซ่อน ซ่อนอะไรที่มันแบบ ไม่ค่อยเย็นเย็นอะ เพื่อนตรงนี้ปลอดภัย ตรงนี้เหรอเพื่อน ตรงนี้ปลอดภัยเหรอเพื่อน เออ ตรงนี้ปลอดภัย ตรงนี้ปลอดภัย ก็ยังเชื่อและอบอุ่นจริงๆนะ <laughs> อบอุ่นจริงๆนะครับ เพื่อนมีปีกด้วยเท่จริงๆอ่ะ เฮ้ยเท่อะพอปรับมุมมองไหนอะมันจะแบบ เป็นแบบสีชมพูโอ้ ว่าแล้ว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 ต้องโดนถล่มว่าแล้วต้องโดนถล่ม ว่าแล้วต้องโดนถล่มไปตรงนี้ดีกว่าเพื่อน ตรงนี้ปลอดภัยผมว่าไปตรงนี้ดีกว่าเอาเพื่อนตาย ซ่อนกันเพื่อน แมปเริ่มหมดแล้วนะครับไปแล้วนะครับแมปไปแล้วนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ไปนะครับ โอเคปลอดภัยไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อน ต้องชนะแน่ๆขอ เคเอ็กซัส <laughs> โอ้โหดูดิดูดิไม่นะ ดูดิตรงนี้นี่โดนถล่มแล้วนะครับเพื่อน ตรงนี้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 ไม่ค่อยได้ละตรงนี้ไม่ค่อยได้เพื่อน ตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เพื่อน เพื่อน มีคนรอดกี่คนเนี่ยก็ไม่รู้นะน่าจะประมาณ10 กว่าคนน่ะนะ12อ่ะ12ประมาณเนี้ยไม่รู้อ่ะ12เอ้ยอีกขออีก3ชนะ3ครั้งก็จะปิดคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ อุ้ยแมปเดิมอีกแล้วแต่ผมไม่เอานะ ผมไม่ขี่นะ กลัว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 ตายนะครับ เลือดผมเหลือโอ้โหผม คือคนอื่นนี่แบบ เต็มเลือดเลือดเลือดเต็มเลย เห็นเลือดเต็มเพียบเลยอะผมคนเดียวนี่แหละเหลือเลือด100เลยอะ เหลือ สีอะไรอะ สีเหลืองเลยอะเพื่อน เพื่อนนี่สีเขียวกันผมคนเดียวสีเหลือง My God มันเป็นรูปแบบ เป็นดาวนะครับเป็นแบบอะไรนะชิงช้าสวรรค์นะครับ โลโก้เขียนว่าดาวมีดาวอยู่ด้วยนะ ขอไม่ให้เป็นแมปแบบ ขอไม่ให้เป็นแมป น้ำท่วมนะว่าแล้วไงบอกพูดมาเลยนะน้ำท่วม เพื่อนไปกันเถอะ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะเพื่อนไปเถอะขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วเพื่อน อันตรายเพื่อนอันตรายอู้ขึ้นมาตามแล้วเพื่อน ขึ้นมาตามหาผมแล้ว ไม่รู้ผมจะรอดเปล่าเพื่อนเพื่อนอยู่ข้างบนน่ะ ดีจริงๆ ระวังตกนะเพื่อน Oh my god ข้างล่างโดนถล่มแล้ว ไม่นะโอ้แมน เดท เห็นว่าแล้วไงว่าแล้วไงว่ามันต้องไม่มีใครรอดแน่นอน นี่เกิดใหม่กันเพียบเลย เฮ้ยมีคนรอดอยู่ เทสซีฟีอะไรไม่รู้ เฮ้ยทำไมมันรอดได้ไงอ่ะเดี๋ยวบอสใช้ลูกโป่งอ่ะเอ้ย นะคนไหน คนไหน คนไหน อย่าบอกว่าใช้ อย่าบอกว่าใช้นี่อ่ะ reset ตัวเองแล้วก็กลับไปเลือกเหมือนเดิมอ่ะ Minish Mansion นะ โอเค นะครับ มา โอ้แมนตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบห้องนั่งเล่นนะครับนี่มีทีวีด้วยอยากเปิดทีวีแต่เปิดไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่อะไรอะที่มองแบบนอง <laughs> ที่นั่งพักเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนี้นะยืนอะ ยืนรอนะไม่รู้ว่าอ่านผิดก็ขออภัยไม่รู้คืออะไรนะ Thunderstorm ว่าแล้ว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  อุ้ยเพื่อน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 ระวังนะเพื่อน เพื่อนกินแอปเปิลทำไมมันช่วยอะไรบ้างแอปเปิลอะ เลือดเต็มเหรอ ข้างบนตรงนี้ข้างบนไม่ค่อยปลอดภัยอะตรงนี้ปลอดภัยกว่า อยู่กับเพื่อนนี่แหละปลอดภัย ผมชอบไอ้นี่มากเลยอะไอเนี่ยมันแบบมีแสงไฟเนี่ยมันแบบคือมันอะดูปีกดูปีกครับชมดูปีก โอ้โห เป็นแบบสีฟ้าสีชมพูอย่างเท่อะ ดูดิ <coughs> อย่างเท่อะครับ โอ้เพื่อน โอ้เพื่อนอยู่ตรงนี้ติดกันเต็มเลย ในเพื่อนมีไฟ พระเจ้านี่มันแบบ โอ้ยเมื่อไหร่จะ มาหาผมเนี่ย เห็นเพื่อนยืนอยู่เทียบเลย เพื่อนเล่นสระน้ำทำไมเนี่ย แบบโดนถล่ม นี่คือ <laughs> เกิดเหตุการณ์เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนกำลังเล่น เล่นน้ำอยู่ว่ามีคนรอดเยอะนะครับ ขาดแค่2จะจบแล้วนะครับคลิปนี้ขาดแค่2โอเคนะขาดแค่2จะได้ปิดคลิปสักที2ขาดแค่2ครับพี่ มาดูว่าผมจะโอ้แบบนี้อีกแล้วแบบนี้อีกแล้ว อันเดิมเลยมุกเดิมเลย คือ เดี๋ยวผมจะยืนตรงนี้นะครับเพราะว่าการปลอดภัยไงพอนั่งตรงซิงช้าวันเดี๋ยวมันไม่ปลอดภัยไง <laughs> เพราะว่าอะไรเกิดจากอะไรเพราะว่าก็ว่าคือแบบ ขอไม่ให้มีแค่แบบ ไม่มีไอ้เจ้าพวก ไม่มีเจ้าพวกสึนามิอ่ะไม่เอาอ่ะไม่เอาสึนามิอ่ะอันตราย อันตรายเกิน อันตรายเกินนะครับ คือตายแหละคือยังไงสึนามินี่ผมไม่รอดแน่แต่ไม่รู้รอดเปล่านะข้างบนอ่ะ ขอไม่ให้แค่สึนามิเท่านั้นนะไม่ชอบไง พอนั่งนี้แล้วนี่หล่นเลยตายเลยเออคิดเอา โอ้โหแม่ อะไรเนี่ยอยู่นี้ดีกว่า เพื่อนอยู่นี้ปลอดภัย โอ้ย ไฟถล่ม ลาวามันต้องมีบล็อกลาวาแน่นอนแหละผมเคยรู้นะ ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วมา และนี่คือ trick or trick นะ ไม่รู้ trick or trick หรอก แต่ดูท่าทางมันไม่ใช่ trick or trick เลย หลบยังไงให้มันปลอดภัยผมว่าตรงเนี้ยปลอดภัยแน่ เพราะว่ามันอยู่ ไกลกว่า น่าจะอยู่ไกลกว่า เสียงเกมนี่ดังเลย โอ้โอ้โอ้ เข้าไปเข้าไป ขอตามสบายเลยโอ้ แม่ ดูแบบดิ โอ้โอ้คุณผู้ชมดูดิ <laughs> อยากให้ทำแบบนี้เหรอ รอดนะครับ โหดูดิ ดูภูเขาไฟดิ โอ้โห ดูดิ คือลงไปได้เลยนะเนี่ย ดูดิ ลงมับเลยแหละคิดเอา ไปอยู่ตรงเนี้ย <laughs> แบบต่อไป เฮ้ย แบบนี้ แบบใหม่ ขอแค่สุดท้ายก็พอ ว้าว นี่คือแมปอะไรเนี่ย มันคือแมปของ Roblox HQ และนี่คือแมป Roblox เลยนี่ และนี่คือแบบสุดท้ายนะครับ ลองดูในหน่อย ลองดูใน HQ หน่อยดิ โอ้โห เท่อะคิดเอาอะ สร้างสรรค์ดี Roblox อะ อันนี้คือน่าจะเป็น Roblox สมัยก่อนแน่นอนแหละ ผมรู้บ้างนะ โลโก้ Roblox อะเพื่อนจะดันทำไม จะรอดนะเพื่อน ไฟ โถเว้ย ไม่นะลาก่อน Roblox เพื่อนนี่เลือดลดแทบจะหมดเลย ตรงนั้นโดนไฟไหม้เหมือนเพื่อนไปทำอะไรเนี่ย จุดไฟเหรอ เพื่อนไปจุดไฟ Roblox <laughs> ลาก่อน Roblox นี่มันเป็นHQ ของ Roblox นะเนี่ย โอ้แม่ เราทำลาย <laughs> Roblox โอ้โหตึกลาก่อน นะครับ ตึกของ Roblox HQ นะครับ อันนี้คือ map Roblox เองนี่แหละ คนในคน Roblox เป็นคนสร้าง Roblox เป็นคนสร้างแบบตัวเองนี่แหละ เป็น HQ ตัวเองนี่ Roblox นะ มันเป็นอันใหม่อ่ะคิดเอาเนี่ยมันเป็นแบบรูปใหม่เหมือนปัจจุบันเลยอะเป็นโลโก้ Roblox ปัจจุบันเลยอะ ไอ้รูปเนี่ยเป็นรูปโลโก้ Roblox ปัจจุบันเลยเนี่ยทุกผู้ชมดูเนี่ย ดูคำครับ Roblox นะ HQ นะมันเป็นเหมือนเป็นแบบ เป็น Roblox ปัจจุบันเลยนะครับท่านผู้ชม ดูท่าทางแล้วน่าจะเป็น Roblox ปัจจุบันนะ เนี่ย Roblox เนี่ย ว้าว ไม่นะตึกของ Roblox ปูมถล่ม เละนะครับ โอเคก็ คลิปนี้ก็ครบแล้วนะครับ10นะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ คลิปนี้อาจจะยาวๆนิดหน่อยๆนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมกันด้วยนะ อันนี้เอาแบบเดิมอีกแล้วนะครับ ก็นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย